เสียว่าเสียเริ่มติดม้าแล้วแหละเสียต้องไปบำบัดหรือเปล่า อย่าเพิ่งไปหยองเบอร์4มันนำแล้วยังไงนี่เบอร์3มาแล้วเบอร์3มาแล้วม้าเร็วเบอร์3ม้าเร็วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบอร์2มึงใจเย็นเบอร์2เฮ้ยเบอร์3แซงหน่อยลูกแซงหน่อยอีกนิดเดียวเบอร์6มึงมาจากไหนอีกแล้วเนี่ยมึงมาจากไหนอีกแล้วเบอร์3แซงลูกแซงแซงเบอร์3แซงสวยอีกนิดเดียว วันนี้เอารถคันไหนออกไปดีเนี่ย น้องเชอรี่ไม่อยู่อีกแล้ว ถึงเวลาที่เสียจะต้องออกไปหนีเที่ยวบ้าง มอไซคันนี้เนี่ย โซ่ขึ้นสนิมหมดละ เอาออกไปขับหน่อยละกัน ไม่เอาเสียเปลี่ยนใจ นี่ดีกว่า เสียจะไปทำธุรกิจใหม่ ธุรกิจที่มีความเสี่ยงมากกว่าเดิม ไม่ใช่แค่เสี่ยงธรรมดาแต่เสี่ยงมากๆเลย ธุรกิจที่เสียแนะนำเลยก็คือ การเล่นคาสิโน <laughs> เรามีเงินอยู่ทั้งหมด 1.2 ล้าน เราก็ต้องเอาไปลงทุนให้เงินมันเพิ่มใช่ไหมทุกคน เก็บไว้เดี๋ยวเงินมันจะเสีย เดี๋ยวมันจะบูดเอา เอาไปลงกับคาสิโนสักหน่อยดีกว่า ไม่มีน้องเชอรี่บ่นให้กวนใจบอกเลยว่าถ้าน้องเชอรี่กลับมาแล้วรู้ว่าเสียเนี่ยไปเล่นคาสิโนแล้วก็รับรองว่าตาย เพราะงั้นเราต้องแอบไปตอนที่น้องเชอรี่ไม่อยู่ เอาละเรามาถึงแล้ว สบายสบาย บอกได้เลยว่าในประเทศของเสียเนี่ยเขาไม่อนุญาตให้เข้าไปเล่นคาสิโนนะรู้ไหม แต่ถ้าคุณอยากจะเล่นแล้วก็คุณจะต้องมีบัตรผ่านก่อนบัตรผ่านที่ผมใช้นั่นก็คือ Ping Booster ใครอยากเข้ามาเล่นคาสิโนแบบเสียในเกม GTA แล้วก็ใต้คลิป เข้าไปโหลดโปรแกรมนี้มาลองใช้ได้เลยใช้ฟรี 24 ชั่วโมง คุณก็รู้นะว่าประเทศแถวบ้านเสียนะมีลุงคนหนึ่งเขาไม่ยอมให้เล่นคาสิโนในเกม GTA นั่นก็เพราะว่าเขาบอกว่าการพนันเป็นสิ่งไม่ดี เสียรู้ว่าการพนันมันเป็นสิ่งไม่ดี แต่ว่าในเกมมึงก็ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ที่นี่มีแต่คนรวยนะเนี่ย สุดยอดไปเลย ที่ที่คนดังมากมายมารวมตัวกันผมรู้จักไอ้คนนี้ ไอ้นี่มันทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ นี่คือเมียของมัน เป็นคนเอเชีย แต่รู้ไหมว่าจริงๆแล้วมันน่ะแอบมีชู้ มันแอบเมียไว้อีก3คนไม่เหมือนเสียหรอกเสียรักน้องเชอรี่คนเดียวรักเดียวใจเดียว แถมยังขี้เมาอีกต่างหาก เสียเนี่ยก็มีเส้นสายในวงการเยอะนะ เสียไม่อยากจะโม้ ไอ้นี่เป็นเจ้าของทีมบาสเกตบอลวันๆนะมันไม่ทำอะไรนะรอรับเงินอย่างเดียวรู้ไหมมันนะใช้นักกีฬาคุ้มมากเลยเป็นเสือนอนกินล่าสุดจะไปเปิดลีกอะไรนะบาสเกตบอลซูเปอร์ลีกอะไรอะ6ทีมใหญ่เขาไม่เอาอะไอ้นี่กระดันทุลังอยากจะให้ทีมตัวเองเข้าไปเล่นในลีกใหม่เหลือเกิน และคนสุดท้ายที่ไม่พูดถึงไม่ได้ นี่เลยไม่ใช่ก็ใกล้เคียงไอ้นี่มันเป็นเจ้าของประเทศมันเป็นผู้นำประเทศหนึ่งแถวบ้านเสี่ยเองบ้านเกิดของเสี่ยวันๆนะมันไม่ทำอะไรนะมันก็จะพูดแบบว่าทำไม แล้วคุณจะทำไม ผมทำเต็มที่ของผมแล้ว ผมทำเต็มที่แล้วพวกคุณไม่พอใจคุณก็ไปอยู่ดาวอังคารเลย รู้ไหมผมเหนื่อยแค่ไหน ฮะ แล้วก็อย่ามานั่งไขว่ห้างต่อหน้าผมนะเดี๋ยวก็ฉีดแอลกอฮอล์ใส่หน้าให้เลย ไอคนนี้มันพูดอย่างนี้ตอนออกทีวีเสี่ยจำได้เอาเป็นว่าเสี่ยขอไม่พูดชื่อจริงมันละกันเดี๋ยวเสี่ยโดนอุ้ม เรานอกเรื่องมานานและแลกชิปหน่อยดีกว่าการที่เราจะเข้าไปเล่นได้เนี่ยเราก็จะต้องแลกชิปก่อนนะ1ชิปเท่ากับ1บาทโดยประมาณ โอเคเสี่ยจะแลกมา 20,000 ชิปเลย จัดไป 20,000 บาทมีโบนัสอะไรให้เสี่ยไหมอ๋อเขาแถมให้ 1,000 เหรียญเอาละเสี่ยขอหมุนกงล้อวัดใจหน่อยจัดไป1ครั้งต่อ1วันมาดูซิว่าเราจะได้อะไรเสี่ยอยากได้รถ ไม่รู้ว่าวันนี้เสี่ยจะได้อะไรเดี๋ยวลองดู และเลขที่ออกคือ ได้เงินฟรี 40,000 บาท สุดยอดไปเลย จริงๆเสี่ยอยากได้รถมากกว่า การลงทุนของเสี่ยเนี่ยนะมันก็จะต้องเริ่มจากเล็กไปใหญ่ เราต้องเริ่มจากเล็กๆก่อนด้วยการหมุนสล็อตนั่นเอง เสี่ยเนี่ย ก็ไม่ใช่เซียนสล็อตหรอก แต่บอกได้เลยว่ายิ่งใส่เยอะโอกาสยิ่งมาก เสี่ยใส่ไปเท่าไหร่ดีเราใส่ได้มากสุด 2,000 ชิป 2,500 ชิปเหรอจัดไป กดไป 2,500 โดนแดกเอาใหม่ ไม่ได้เฮ่อะไรเลย เสียว่าเสียคนปรับเงินหน่อยเอาสัก500พอ จัดไป เข็มเปิดขออีกรอบหนึ่ง โอ้โหเกือบไปแล้ว ไอ้บ้าเอ้ย เสียต้องได้บ้างแหละ ไอ้เวน ทำไมมึงออกอย่างนี้ สุดยอด เสียได้คืนมา 1,000 ชิปแต่เสียใส่ไปประมาณเกือบ10,000 ชิปที่เสียไปลงทุนไม่คุ้มค่าเลยไม่พอขอกดเด็ก
Crawling back down.
Crawling back
กูไม่เล่นแล้วไอ้เครื่องนี่มันแดกตังกู ไอ้สล็อตหน้าโง่ พอกันที การลงทุนมีความเสี่ยงนะทุกคน ถ้าเกิดว่าลงทุนแล้ว เสียเหมือนเสียเนี่ยถ้าขาดทุนแล้วก็ให้เราออกจากธุรกิจนั้นแล้วก็ไปทำธุรกิจใหม่ นี่คือแนวคิดของเสียในการทำธุรกิจ นี่คือโซน VIP เสียเข้าได้ไหม เสียเข้าไม่ได้ มึงเป็นใครวะฮะมาไล่กูมึงรู้ไหมกูใคร มึงไม่รู้หรอกเพราะกูไม่ได้บอกชื่อมึง ตรงนี้ก็เป็นสล็อตเหมือนกันงั้นเหรอ ไหนมาดูซิว่าตรงนี้มีอะไรโอ้นี่แหละการลงทุนที่แท้จริง โป๊กเกอร์ ไหนมาดูซิน้องสาว มาเล่นโป๊กเกอร์กับเสี่ยหน่อยไหม
See you again.
เสี่ยเนี่ยเซียนโป๊กเกอร์เลยนะ
Bets now.
ระดับตำนานเสี่ยจะใส่ไป100ชิป จัดมาให้เสียเลย ลงไปอีก10
Bets are closed now.
มา
Let's start, shall we?
แจกมาน้องหนู ไหนมาดูสิเสียก็ลืมไปแล้วบ้าง
Good. Now, time for your bet.
หยิบการ์ดขึ้นมาดู เรามี 5J2 บอกเลยว่า โคตรเน่า
คุณบอลครับ ผ่าน
ไม่เล่นขอหมอบ
House wins.
เขามีคิงซึ่งใหญ่กว่า ไอ้เวนเอ้ย
Go again.
เอาไป จัดมาอีกรอบหนึ่ง ขอเล่นใหม่อีกรอบหนึ่ง
Just couldn't resist again, huh?
เปลี่ยนที่นั่งแล้วดวงจะดี
I'll need your bets now, please.
ขึ้นเชื่อเสีย จัดมา500เหรียญ รอบนี้เสียทุ่มหมดตัว
40 ล้านกับอีก500,000ผมเทหมด
เกมหมดหน้าตัก
Great. Bets are now closed.
ลงมา แจกมาเลยน้องหนู ไหนขอดูไพ่บน มือเสียสิ
Let's see those bets now.
โอ้ใช้ได้ ได้ลุ้นอยู่นะเนี่ย เสียขอเล่นชุดนี้ จัดมา เสียได้กินไหม
Dealer wins.
What เสียอีกแล้วเหรอ กูไม่เล่นแล้ว
Sorry, hard lines.
สงสัยมันไม่ใช่ทางของเสียไพ่โป๊กเกอร์ เราไปเล่นอย่างอื่นที่มันเหมาะกับเสียดีกว่า เสียว่าทางนี้ค่อนข้างน่าสนใจเราลองไปดูกัน ดูเหมือนตรงนี้จะเป็นโซนม้าแข่งหรือที่เขาเรียกว่า Inside Track โอ้บรรยากาศใช้ได้เลย มีคนพนันม้ากันเต็ม นี่คือที่ที่คนมาติดม้า แต่เสียเนี่ยไม่ติดหรอก เสียเนี่ยอยู่ได้สบายๆ เรามาลงกันดีกว่า เรามาอ่านกฎกันหน่อย สามารถลงม้าได้ตัวเดียวต่อกันหนึ่งการแข่งขัน น้อยสุดคือ 100 มากสุดคือ 10,000 Main Event จะมีทุก 5 นาที โอเค เสียไม่อ่านหรอก เลือกม้าตัวไหนดี เอาเป็นม้า 14 ต่อ 1 แล้วกัน เสียชอบเบอร์ 1 14 ต่อ 1 นี่หมายถึงว่า อัตราการต่อรอง ถ้าเกิดว่าม้าตัวนี้เข้าวินขึ้นมา ถ้าเราลงไป 500 เหรียญ เราจะได้คืนมา 7,500 จัดไปเบอร์ 1 ลูกพ่อ วิ่งไปลูก ตอนนี้อยู่ที่ 2 ตอนนี้อยู่ที่ 2กำลังแซงแล้ว เสียบอกแล้วตัวนี้มา ตัวนี้มาแน่ๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบอร์ 4 มึงมาจาก โอ้โห เบอร์ 4 มึงมาจากไหน What the fuck เบอร์ 1 กูตกไปที่โหลแล้ว แซงขึ้นลูก แซงขึ้น สวย สวย ขออีก ลูก ขออีกนิดนึง แซงเลย แรงปลาย แรงปลาย กูมาแรงปลาย เฮ้ย เฮ้ย ไม่เอาอย่างงี้ เฮ้ย เฮ้ย เบอร์ 4 ไม่เอา เฮ้ย เฮ้ย แซง โดนแดก เสียได้ที่ 3 เสียไม่ยอมหรอก อะไรวะ สงสัยเราต้องลอง 2 ต่อ 1 หน่อยละ อัตราการต่อรองค่อนข้างน้อย แต่ว่าอาจจะเสี่ยงน้อยกว่า รอบนี้เชียร์เบอร์ 3 จัดไปลูก เบอร์ 3 ดวงดีเสมอ แค่เพิ่งเริ่มต้น อย่าเพิ่งไปหยอง เบอร์ 4 มันนำแล้วยังไงนี่ เบอร์ 3 มาแล้ว เบอร์ 3 มาแล้ว มาเร็ว เบอร์ 3 มาเร็ว เฮ้ย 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 เบอร์ 2 มึงใจเย็น เบอร์ 2 เฮ้ย เบอร์ 3 แซงหน่อยลูก แซงหน่อยอีกนิดเดียว เบอร์ 6 มึงมาจากไหนอีกแล้วเนี่ย มึงมาจากไหนอีกแล้ว เบอร์ 3 แซงลูก แซง แซง เบอร์ 3 แซง สวย อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว อะไรวะ เซ็งเป็ด รอบนี้เราคิดว่าเบอร์ 6 น่าจะมา เพราะเบอร์ 6 มันมาบ่อยเหลือเกิน เสียลงเลน 1,000 เหรียญ จัดไป เสียต้องเอาทุนคืนหน่อย เสียโดนไปเยอะ เบอร์ 6 ลูก เบอร์ 6 ค่อยๆค่อยๆ อย่าเพิ่งเหนื่อยก่อน อย่าเพิ่งเหนื่อยก่อนลูก เฮ้ย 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 เบอร์ 4 มันเอ้ย เบอร์ 6 หลุดเฟรมไปแล้ว เบอร์ 6 หลุดเฟรมไปแล้ว เฮ้ย ไอ้เวรเอ้ย แซงลูก แซงขึ้นไปอีกลูก มาสวยแล้วลูก มาสวยแล้วเบอร์ 6 มาสวยแล้ว มาสวยแล้ว ไอ้เบอร์ 1 ทีกูไม่แทงนะมึงไวจังเลย ไอ้เวรเอ้ย เงินเราเหลือ 13,000เสียว่าเสียไม่ได้ติดม้าหรอก เชื่อเสียดิ รอบนี้เราจะลงอัตราการต่อรองเยอะขึ้น ดูสิจัดไป 500 พอ เราจะได้กำไรคืนมา เชื่อเสีย จัดไปลูกเบอร์ 3เบอร์ 3มีดวงเสมอโอ้ยทำไมมึงล้างท้ายขนาดนั้นเบอร์3ตีขึ้นมาลูกเบอร์3ไม่เอาอย่างนั้นลูกเบอร์3แซงขึ้นไปลูกสวยสวยเบอร์3ทำดีทำดีเบอร์3เปิดมาสวยลูกเปิดมาสวยเฮ้ยเบอร์1มึงอย่าแซงทีกูไม่แทงแล้วมึงเร็วจังไอ้เบอร์1เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหที่โล เฮ้ย กูแทงไม่เคยถูก เสียว่าเสียเริ่มติดม้าแล้วแหละเสียต้องไปบำบัดหรือเปล่า เสียว่าเบอร์2มาแน่รอบนี้ เสียลงเลย 1,000 เบอร์2ชัวร์อัตราการต่อรอง6 ต่อ 1วิ่งไปลูกวิ่งไป สวยลูกทำดี ทำดีประคองไว้ประคองไว้ประคองไว้ลูกเดี๋ยวเราจะแซงตอนท้ายสวยเบอร์2แซงแซงสวยสวยเบอร์1มึงหยุดแค่นั้นมึงหยุดแค่นั้นเลยเฮ้ยเฮ้ยกูโดนแซงอีกแล้วอะไรวะเบอร์2แซงลูกแซงเบอร์2เบอร์2ได้ลุ้นได้ลุ้นได้ลุ้นได้ พอกันที เสียว่าเสีย เลิกม้าดีกว่า มันไม่ดีต่อสุขภาพซะเลย ไม่ไหวไม่ไหว พอ วันนี้ลงหมดเงิน 10,000 เหรียญภายในเวลาไม่เกิน15 นาที ให้ตายสิ เสียว่าพอดีกว่า เรากลับบ้านกันดีกว่านะ รถคันนี้ก็เป็นรถที่เสียใฝ่ฝัน อยากจะหมุนวงล้อให้ได้รถเหลือเกิน ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เสียด้วย
Was your first kiss?
รอบหน้าเสียจะมาแก้แค้นในคาสิโนนี่
At the mall?
แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดี